สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ปุ๋ยสิพามาเฮ็ดขนมบ้าบิ่นบักพร้าวอ่อนนะคะ ปุ๋ยใส่วัตถุดิบส่ำที่ปุ๋ยหาได้นะคะ บางอย่างปุ๋ยหาบ่ได้ปุ๋ยก็บ่ใส่จ้า บักพร้าวที่ปุ๋ยหามาได้มื้อนี้ก็อ่อนจนเกินไปนะคะ ปกติจะต้องใส่เป็นบักพร้าวห้าวหรือว่าบักพร้าวทึนทึกเนาะจ้าทุกคน เนื้อจะพอดีนะคะ เนื้อบักพร้าวแบบนี้เหมาะสำหรับการเฮ็ดทองม้วนสดบักพร้าวอ่อนมากกว่าเนาะจ้า แต่มื้อนี้ก็ได้ตั้งใจไว้แล้วนะคะ ว่าสิเฮ็ดขนมบ้าบิ่นจ้า หลังจากที่ผ่าบักพร้าวแล้วนะคะก็จะเอาบักพร้าวมาขูดเป็นเส้นๆเนาะจ้าทุกคน เสร็จแล้วก็มาตวงแป้งค่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียวขาวกับแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ ผสมกันจ้า รายละเอียดทุกอย่างเดี๋ยวปุ๋ยจะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะคะ ส่วนผสมเนาะจ้าว่าใส่อีหยังแน่นะคะ หลังจากที่ปุ๋ยสั่งส่วนผสมทั้งเบิดครบแล้วนะคะ ปุ๋ยก็สิมาผสมกะทิกับน้ำตาลปี๊บก่อนเลยจ้าทุกคน พอน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้วนะคะ ปุ๋ยก็สิใส่น้ำบักพร้าวลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็สิใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ละลายให้เข้ากันจ้า ใส่เกลือลงไปนะคะ ทุกคน อันดับต่อมาปุ๋ยสิใส่แป้งเนาะจ้า เป็นแป้งที่เฮาสั่งตวงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สิเป็นแป้งข้าวเหนียวขาว แป้งข้าวเหนียวดำเนาะค่ะ แล้วก็แป้งมันนะคะ ปกติจะบ่ได้ใส่แป้งมันจ้า จะใส่เป็นแป้งเท้ายายม่อมเนาะจ้า แต่ว่าปุ๋ยหาบ่ได้นะคะ ปุ๋ยก็สิใส่เป็นแป้งมันแทนค่ะ ผู้ใดจะใช้วิธีการผสมแป้งก่อนก็ดีคือกันนะคะ แป้งจะได้บ่จับกันเป็นก้อนเนาะค่ะ หมายถึงว่าเอาแป้งมาผสมกับกะทิก่อนค่ะ นวดให้เข้ากันก่อนแล้วจั่งใส่น้ำตาลใส่อิหยังลงไปทีหลังจั่งซั้นก็ได้คือกันจ้า แล้วแต่มักเลยนะคะ ปุ๋ยเป็นคนใจร้อนจ้า ปุ๋ยจะใช้วิธีนี้นะคะ พอคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วปุ๋ยก็สิใส่เนื้อบักพร้าวลงไปนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ หน้าตาเขาก็สิเป็นประมาณนี้จ้า ปุ๋ยว่าถ้าใส่บักพร้าวทึนทึกมันจะดีกว่านี้นะคะ เขาสิให้ความมันเนาะจ้า เวลาที่เฮาเคี่ยวไปนะคะ เรียบร้อยจ้า อันดับถัดมาเฮาก็สิมาย่างเนาะจ้า ปุ๋ยสิใส่เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ทุกคน อย่าเอิ้นว่ากระทะเถาะจ้า เอิ้นว่าหม้อซะ พอดีอยู่บ้านมีหม้อแบบนี้อยู่เนาะค่ะ ก็เลยเอามาใส่แทนกระทะนะคะ ก่อนหน้านั้นปุ๋ยได้สั่งกระทะหลุมมาจ้า ว่าสิเอามาลองเฮ็ดบ้าบิ่นนี่แหละนะคะ ปรากฏว่ามันบ่ work จ้า ทุกคนก็เลยบ่ใส่นะคะ มื้อนี้ก็เลยสิใส่เป็นหม้อเทฟลอนแทนจ้า ปุ๋ยสิย่างแผ่นน้อยแผ่นใหญ่สลับสลับกันไปนะคะ สิได้แล้วไวๆค่ะ พยายามอย่าใส่ไฟแรงนะคะ ใส่ไฟอ่อนๆจ้า ย่างไปเรื่อยๆนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยใส่เตาถ่านจ้า สาเหตุที่ใส่เตาถ่านนะคะ เพราะว่าจะได้กระจายความร้อนได้ทั่วก้นหม้อเนาะค่ะ ถ้าใส่เตาแก๊สก็คือว่าถึงแม้ว่าเราสิลดไฟอ่อนแล้วนะคะ แต่ว่าความร้อนก็ยังจะอยู่แค่หม้องกลางเนาะค่ะ เวลาเราย่างขนมนะคะ ขอบสิบ่ทันสุกจ้า แต่ว่าก้นหม้องกลางนะคะไหม้แล้วจ้าทุกคน เพราะฉะนั้นใส่เตาถ่านก็ดีที่สุดนะคะ ย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจ้าทุกคน จนกระทั่งขนมบ้าบิ่นของเราเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ อย่าถึงขนาดไหม้นะคะ เพราะว่าอาจจะขมได้เนาะจ้า ปุ๋ยก็สิย่างแผ่นใหญ่นำนะคะสิได้แล้วไวๆจ้าทุกคน มาค่ะทุกคน ปุ๋ยสิมารีวิวให้เบิ่งนะคะ แป้งก็เหนียวนุ่มดีจ้า หวานหน่อยกำลังดีนะคะบ่หวานจนเกินไปค่ะ สามารถกินได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าผู้ใดมักกินสีหวานๆแหน่ก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกได้เนาะจ้าทุกคน จากสูตรนี้ถ้าผู้ใดบ่อยากเฮ็ดหลายแนะนำว่าให้หารสามนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเฮ็ดปริมาณเยอะค่ะ ครอบครัวใหญ่จ้ากินกันหลายคนนะคะก็เฮ็ดฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้าให้เจ้าของบักพร้าวเพิ่นนำแหน่นะคะปุ๋ยสิบอกว่าเฮ็ดบ่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เฮามีกระทะเทฟลอนเนาะจ้าก็สิเฮ็ดให้ชีวิตในการเฮ็ดขนมของเฮาง่ายขึ้นหลายเลยจ้าทุกคนนี่นะคะ ทุกคนย่างไปเลยจ้าแผ่นใหญ่ๆจะได้เสร็จไวๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาหั่นจ้าแบบนี้เลยนะคะ หั่นให้มันเป็นคล้ายๆพิซซ่าเนาะค่ะทุกคนก็เป็นตาแซ่บไปจังนึงนะคะ นี่จ้าเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่กล่องเนาะจ้าก็ดูดีไปอีกแบบนึงค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ให้พ่อใหญ่กี้ซิมเป็นคนแรกเนาะจ้าแล้วก็บอกว่าหวานน้อยกำลังดีนะคะ อร่อยว่าซั่นปุ๋ยก็สิเอาเมือไปฝากพ่อกับแม่นำนะคะพ่อก็กินเบิดไปแผ่นใหญ่อันนึงเลยค่ะ อิ่มว่าซั่นนะคะข้าวแลงก็บ่อยากจ้า